ข้อนี้เขามีตารางแล้วตารางเขากำหนดมาบอกว่าในแต่ละวันมีคนมาฝากเงินกี่คน แล้วให้หาค่า median ก่อนจะรู้ median เราก็ต้องรู้ว่ามัน mean กับ mode เนี่ยมันต่างกันยังไงกับ median mean เนี่ยก็คือเอามาบวกกันหมดเลย10ตัวแล้วก็หารด้วย10ส่วนโหมดนี้เอาเลขนี้มันซ้ำกัน แต่ median เนี่ยมันอยู่ตรงกลาง อยู่ตรงกลางนี่มันก็เราเอามาเรียงกันแล้วมันอยู่ตรงกลางตรงไหน แล้ว2 4 4 4 5 6 6 7 8ได้เห็นได้ว่าตรงกลางเนี่ยมันคืออยู่ระหว่าง5กับ6เราก็เอา5กับ6มาบวกกันแล้วก็หารด้วย2มันได้ 5.5 นี่แหละเขาเรียกมีเดียนคำตอบคือข้อ C